สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเปรียบเทียบให้ดูนิดหน่อยนะ เรื่องของ Bitcoin Cycle กับ Altcoin Cycle นะครับ ว่า ในขณะที่ Bitcoin มันทำ All Time High เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันตัว Altcoin เนี่ย มันจะทำในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะทำ All Time High เนี่ยหลังจาก Bitcoin เนี่ยเป็นเวลานานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ Cycle ของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาแชร์ข้อมูลกันให้ดูนะ ก่อนอื่นก็ดูภาพรวมตลาดนะภาพรวมตลาดตอนนี้ก็ total market cap ก็ต่ำกว่า 2 ล้านล้านเหรียญนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านล้านล้านเหรียญนะก็ ประเด็นก็น่าจะมาจากข่าว FUD จากจีนนะจากจีนที่บอกว่าจะ ไม่ให้เกิดการทำธุรกรรมของคริปโตของ Bitcoin ขึ้นที่จีนนะครับ ซึ่ง ข่าวจีนนี้ก็เป็นข่าวซ้ำๆนะข่าวเดิมที่มีมาตลอด ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ที่จีนจะซื้อ Bitcoin อันนี้ ลองเอาที่จีนมีกับ Bitcoin นะอันนี้ลอง เอาข้อมูลในอดีตมาโชว์ให้ดูนะครับว่า ข่าวในจีนเนี่ยข่าวจีนที่จะปราบปราม Bitcoin เนี่ยมีมาตลอดนะตั้งแต่ปี 2009 นะครับ 2009 2013 2017 นะ 2020 2021 2000 ปีนี้ยิ่งมีเยอะด้วยนะปี 2021 นะก็เป็นข่าวที่มีมาโดยตลอดนะที่จีน ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนเปรียบเทียบนะว่า มีคนเปรียบเทียบว่าหลังจากที่จีน ปราบปราม บิตคอยเนี่ยในประเทศเนี่ยเขาเอาข้อมูลในอดีตที่ผ่านมามาโชว์ให้ดูนะว่า วันที่หลังจากวันที่จีนปราบปรามเนี่ยราคาบิตคอยเนี่ยพุ่งขึ้นมาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อบิตคอยในวันนั้นน่ะในวันที่จีนออกข่าวว่าจะแบนบิตคอยเนี่ย เงินของเราจะโตไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับยกตัวอย่างนะอย่างเช่น มีข่าวแบนวันที่ 12 เดือน 5 ปี 2023 นะครับตอนนั้นราคาบิตคอยอยู่ที่ประมาณ 1,153 USD ต่อ BTC นะต่อ Bitcoin ถ้าเราซื้อวันนั้นเนี่ย เงินเราจะโตไปประมาณ 36 เท่านะครับหรือประมาณ 3,600% นะครับ หรือปี 2017 มีข่าวแบนอีก ถ้าเราซื้อวันนั้นเงินเราจะโต 900% ปี 2018 ถ้าเราซื้อวันนั้นเลยนะเงินเราจะโต 400% นะครับ แล้วก็ ปีล่าสุดก็คือช่วงเดือน 5นะเดือน 5 วันที่ 21 ปี 2021 ราคา Bitcoin อยู่ที่ 37,000 นะถ้าเราซื้อวันนั้นเลย ตอนนี้เราก็จะโตมา 15% นะ แล้วก็ล่าสุดก็คือเดือนนี้นะเดือนนี้ที่มีข่าวนะมีข่าวว่าจะแบน ตัวไม่ให้ทำ transaction ในจีนนะถ้าเราซื้อวันนั้นก็อนาคตก็ อาจจะอ้างอิงข้อมูลในอดีตได้นะว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะ โอเค แต่วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ ตัว Bitcoin Cycle กับตัว Altcoin Cycle นะครับ ซึ่งจริงๆก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะเอาข้อมูลมาโชว์กันหน่อยว่าปกติในตลาดคริปโตเนี่ย จริงๆไม่ผมคิดว่าไม่ อาจจะไม่ใช่แค่ตลาดคริปโตน่าจะเป็นตลาดหุ้นด้วยนะ เวลาเงินมันเข้ามาในตลาดคริปโตเนี่ยมันจะเข้ามาหา Bitcoin ก่อนนะมันจะเข้ามาหา Bitcoin ก่อนแล้วค่อย มาหา coin ที่ มาหา Bitcoin ก่อนนะแล้วค่อยมาหา coin ที่มี Market Cap สูงที่สุดนะแล้วก็มี Market Cap ปานกลางแล้วก็ตัว Market Cap ต่ำที่สุดนะมันก็จะวนกันอยู่อย่างนี้นะมันก็จะวนกันอย่างนี้ ซึ่ง จริงๆถ้าเราจะดูก็คือว่า ตัว Market Cap เนี่ยมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ก็คือ เราจะมีตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ใช่ไหมซึ่งตัว Altcoin เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นตัวที่มี High Market Cap นะก็คือเป็น coin ที่มี Market Cap มากกว่า 10,000 ล้านเหรียญ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ Mid Cap นะก็คือมี Market Cap ปานกลางก็คือเป็น coin ที่มี Market Cap อยู่ที่ราวๆ 1,000 ล้านเหรียญถึง 10,000 ล้านเหรียญนะก็จะเรียกว่า Mid Cap นะแล้วก็ Small Cap Small Cap ก็จะเป็น coin ที่มี Market Cap อยู่ ต่ำกว่า 100 ล้านเหรียญลงไปนะครับ จนไปถึง Micro Cap ก็คือ เป็น coin ที่มี Market Cap ต่ำกว่า 50 ล้านเหรียญลงไปนะครับ ซึ่งถ้าเราจะแบ่ง แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีข้อดี ข้อเสียต่างกันนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะอย่างตัว altcoin ที่มี high market cap ก็คือตัวที่มี market cap มากกว่า 10,000 ล้านเหรียญเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็น coin ที่ ถ้าจะเทียบการเติบโตเนี่ย เทียบการเติบโตที่จะได้100 100x อะไรพวกเนี้ย ความเป็นไปได้อาจจะต่ำกว่า mid cap แล้วก็ small cap นะครับแต่ว่า ถ้าเทียบความเสี่ยงนะถ้าเทียบความเสี่ยงกับ mid cap แล้วก็ small cap เนี่ยความเสี่ยงก็จะต่ำกว่านะครับแล้วก็ พูดง่ายๆก็คือเป็น coin ที่ safe กว่าในการที่จะลงทุนระยะยาวนะครับแต่ว่า ถ้าเราจะหวัง 100x 500x กับ coin พวกเนี้ยก็อาจจะยากนะครับอาจจะยากแต่ว่าความเสี่ยงต่ำกว่านะ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือนะเช่น Ethereum Cardano Binance นะ ตัว Mid Cap ตัว Mid Cap เองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ มี Market Cap อยู่ที่1 billion ถึง 10 billion นะก็จะเป็น coin ที่ดูมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็มีโอกาสเติบโตสูงนะถ้าจะลงทุนก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับแล้วก็อาจจะต้องมอนิเตอร์เป็นระยะระยะด้วยสำหรับตัว Mid Cap สำหรับตัว Small Cap แล้วก็ Micro Cap เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ มี potential หรือว่ามีโอกาสที่จะทำ return ได้สูงมากนะเช่น 100x 1000x เป็นไปได้นะ แต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยความเสี่ยงก็สูงมากด้วยเช่นกันนะ ซึ่ง coin พวกนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอาจจะมีอยู่แค่ ประมาณ 0.1% แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลเก่าที่ผมเอามาในเว็บนี้ แต่ว่าผมว่าตอนนี้อาจจะเยอะแล้วนะ อาจจะประมาณ เกิน 1%แล้วของ coin ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราจะดู coin ทั้งหมดใน Market Cap เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันมี coin ทั้งหมดใน Crypto Market Cap เนี่ยประมาณ 12,136 coin นะครับ 12,300 ครับ12,136 coin นะครับ ซึ่ง มันเป็น ใน 10,000 กว่า coin นั้นนะมันเป็น 41%ของ Market Cap มันเป็น Bitcoin แล้ว มันเป็น Bitcoin นะครับ แล้วก็รองมาก็เป็น Ethereum Cardano นะ จริงๆแค่ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยก็เกินครึ่งหนึ่งของ Market Cap แล้วนะ จริงๆแค่ Top 20 เนี่ยผมก็คิดว่า เกือบจะ 90%ของ Market Cap ทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปลงทุนในพวก small cap แล้วก็ mid cap เนี่ย มันก็มีความเสี่ยงมากเช่นกันนะ แต่ว่า มันก็มีโอกาสที่จะให้ return สูงด้วยเช่นกันนะแต่ว่าผมคิดว่าในการลงทุนระยะยาวเนี่ย small cap กับ small cap กับ micro cap เนี่ยอาจจะมีอยู่ในพอร์ตบ้าง แต่อาจจะต้องน้อยมากๆนะน้อยมากๆเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูง แต่ว่า ถ้าใครจะเทรด ถ้าจะเทรดแล้วหวัง ได้ return สูงเนี่ย ก็ลองดูถ้าเก่งก็อาจจะได้ตังค์มานะแต่ว่าถ้าเรามีข้อมูลไม่พอเนี่ยก็ อาจจะสูญเงินได้นะก็ต้องระวังด้วย coin พวกนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะดูว่า coin พวกนี้เนี่ย มันมี coin อะไรบ้างที่อยู่ ใน category ของ coin พวกนี้นะครับ อย่างเช่นตัว large cap หรือว่าตัว high cap เนี่ย เราสามารถมาดูในตัวนี้ได้ในตัวเว็บ Coin Market Cap ได้นะครับ ซึ่งก็เข้ามาในเว็บ Coin Market Cap นะแล้วก็ มาตรงฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา add ตรงฟิลเตอร์ตรงนี้นะแล้วก็เลือก Market Cap ถ้าเราจะดูตัว High Market Cap ก็คือตัวที่มี Market Cap มากกว่า 10 billion นะก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ apply กด apply มันก็จะโชว์ coin alternative coin หรือว่า altcoin ที่มี market cap มากกว่า 10 billion นะครับไม่รวม Bitcoin นะแล้วก็ไม่รวมตัว stable coin ก็จะมีอย่างเช่น Ethereum Cardano นะครับBinance XRP Solana นะ Polkadot Dogecoin นะ Avalanche นะ Luna Terra Uniswap Link Litecoin Algorand แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Hex นะอันนี้ผมไม่แน่ใจ ว่ามันเข้ามาได้ไงอยู่อันดับที่ 200 นะ แต่ว่าก็มี Market Cap ที่เกิน10 billion ขึ้นไปนะ อันนี้คือตัว High Cap ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัว Mid Cap เราก็มาดูตรงนี้ได้เหมือนกัน Mid Cap ก็เป็น coin ที่อยู่ระหว่าง 1,000 ล้านเหรียญถึง 10 billion นะ1,000 ล้านเหรียญถึง 10,000 ล้านเหรียญนะ ก็มีอะไรบ้างก็ลองมาดูนะ ก็มีตัว Bitcoin Cash นะจริงๆจริงๆผมก็ไม่อยากจะนับ Bitcoin Cash เป็น alternative เท่าไหร่ เพราะว่ามันแยกตัวมาจาก Bitcoin นะแต่ผมคิดว่าจะนับก็น่าจะพอได้อยู่นะ มี Bitcoin Cash มี Atom นะมีWrap Bitcoin นะครับมีตัว Polygon Matic นะมี ICP มี Filecoin มี Stellar มี Tor มี DAI นี้รู้สึกจะเป็น Stablecoin นะครับมี FTT นะครับ Ethereum Classic VeChain VeChain ก็เป็นตัวที่อยู่ใน Mid Cap แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะเติบโตได้สูงนะ Theta ก็สามารถมาดูได้นะตัวนี้คือตัว Mid Cap ส่วนตัวที่เป็น small cap แล้วก็ micro cap เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ต่ำกว่า 100 ลงไปนะ เช่นลองมาดูบ้างนะ จะเป็นพวกนี้ Celer Network นะ Seal BAT นะ BAT นะ Quantum เด็กก็จะเป็นพวกนี้นะครับที่เป็นพวก small cap แต่ว่าอย่างที่บอกความเสี่ยงก็จะสูงด้วยนะถ้าเป็นพวก small cap ซึ่งจริงๆ ถ้าเราจะมาดูในอีกเว็บหนึ่งนะมันมีเว็บที่เรียกว่าสามารถดู altcoin season index นะ altcoin season index ได้นะว่า ปัจจุบันเนี่ยมันเป็น Bitcoin season หรือว่าเป็น altcoin season นะ คำว่า Bitcoin season ก็คือว่า ในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin เนี่ย ให้ผลตอบแทนได้ดีกว่า altcoin ที่อยู่ใน 50 อันดับแรกนะเขาจะเรียกว่า Bitcoin season แต่ว่าถ้าเป็น altcoin season นะก็คือจะเรียกว่า 50 อันดับแรกของ altcoin เนี่ย ใน 90 วันที่ผ่านมาเนี่ยให้ผลตอบแทนดีกว่า Bitcoin นะ ซึ่งถ้าเราจะดูปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังอยู่กลางๆนะอยู่ถือว่าอยู่กลางอยู่ยังไม่ได้ไป อยู่ในโซนที่เรียกว่า altcoin season หรือว่า Bitcoin season นะแต่ว่าก็เทรนก็ค่อนไปที่ altcoin season นะ ถ้าจะดูเส้นสีดำเนี่ยก็ค่อนไปที่ altcoin season นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถดูได้นะ เช่นเราอาจจะเอาตัวนี้ไป เรียกว่า ไปเป็นจุดในการซื้อของเราก็ได้ เช่นในช่วงที่เป็น Bitcoin season นะครับ นั่นหมายความว่าช่วงนั้นราคา Bitcoin ก็จะพุ่งขึ้น นะราคา altcoin จะนิ่งๆจะนิ่งๆ อาจจะเป็นช่วงที่ดีในการที่เราจะซื้อ altcoin ก็ได้ในช่วงนั้น ถ้าเป็น altcoin season ก็ไม่ได้หมายความว่าตอนนั้นราคา Bitcoin จะย่อนะ ราคา Bitcoin มันอาจจะขดๆไปข้างๆนะ มันอาจจะไม่ย่อ แต่ว่าเป็นช่วงที่ altcoin มันจะวิ่งขึ้นนะอย่างที่แชร์รูป flow ของตัวเงินนะที่มันจะไหลเข้าไปตลาด มันจะไหลมาที่ Bitcoin ก่อนแล้วก็ค่อยไหลเข้ามาเอาคอยตัวที่มี Market Cap สูงลงไปหา Market Cap ต่ำ นะครับอันนี้ ซึ่งถ้าเราจะดูปัจจุบันเนี่ย มาดู performance ในรอบ 90 วันที่ผ่านมาของ altcoin season นะของตัว coin ทั้งหมดนะของตัว altcoin แล้วก็ตัว Bitcoin นะจะเห็นว่าตัว Axie Infinity นะครับ ก็เป็นตัวที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดนะในรอบ 90 วันที่ผ่านมาประมาณ 18 เท่านะหรือว่า 1,811% นะครับ รองลงมาก็เป็น BCHA หรือ Luna นะ ตัวนี้น่าจะเป็น Avalanche นะ Fantom นะ ก็สามารถมาดูได้ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเราเกิดเราจะมาดูตัว cycle ของ Bitcoin นะ cycle ของ Bitcoin บ้าง คือจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าตัว cycle ของ Bitcoin เนี่ยมันรอบมันจะทุกๆ 4 ปีใช่ไหมตามที่ผมได้อธิบายไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะว่า ทุกๆ 4 ปี Bitcoin จะมีการตัด supply นะครับ แล้วก็นับเวลาก่อนหน้านั้นประมาณ 1 ปีนะครับ แล้วก็หลังจาก 1 ปีจนถึงวันที่ ทำการ halving เนี่ยจะเรียกว่าครึ่งแรกของ bull run นะครับ แล้วก็ อีกประมาณ 1 ปีหลังจากนั้นเนี่ยหลังจาก halving เนี่ยก็จะเป็นครึ่งหลังของ bull run ครับ อันนี้เราก็จะเรียกว่า Bitcoin Cycle นะครับ ซึ่งจะใช้ factor ใช้ parameter ว่าก็คือวันที่ Bitcoin halving เนี่ยเป็นตัวหลักในการที่จะนับ cycle นะ ซึ่ง ถ้าเราจะดูนะถ้าเราจะดูลองเปรียบเทียบดูช่วงที่ Bitcoin ทำ all time high ล่าสุดนะก็คือช่วง ประมาณเดือน เมษาที่ผ่านมานะจะเห็นว่า ช่วงล่าสุดที่ Bitcoin ทำ all time high ก็คือวันที่ประมาณ 14 เมษายนนะ เราลองมาดูหน่อยว่าพวก altcoin เนี่ยหลังจาก Bitcoin ทำ all time high เนี่ย altcoin หลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนในการ ที่จะทำ all time high นะ ดูตัวแรกก่อนนะลองดูตัว Ethereum นะ Ethereum ในวันที่ Bitcoin ทำ all time high คือวันที่ 14 เมษาเนี่ย Ethereum ยังอยู่ที่จุดนี้นะยังไม่ได้ขึ้นนะ หลังจากนั้นประมาณ เดือนกว่าๆนะเมษาพฤษภาประมาณเดือนหนึ่งนะประมาณเดือนหนึ่ง Ethereum ถึงทำ all time high นะตามหลัง Bitcoin นะมันก็จะตรงตามทฤษฎีที่เงินนะจะไหลเข้า Bitcoin ก่อน แล้วก็ค่อยไหลเข้ามาตัว Market Cap ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ Ethereum นะ ซึ่งแล้วถ้าเราจะดูตัว Solana นะ Solana เองก็ ทำ all time high วันที่ 19 พฤษภานะครับ Bitcoin ทำ all time high ล่าสุด ทำ all time high ล่าสุดประมาณวันที่ 14 เมษายนนะ14 เมษาหลังจากนั้นประมาณเดือนนิดๆนะตัว Solana ก็ทำ all time high ตัว altcoin ที่เป็น Solana ก็ทำ all time high ลองดูตัว ADA บ้างนะ ADA นะทำ all time high วันที่ 16 พฤษภานะครับ 16 พฤษภา ในช่วงที่ Bitcoin ทำ all time high ประมาณที่ 14 นะครับ ADA ก็ยังไม่ได้ทำ all time high นะ จริงๆ ตอนนั้นก็เป็น all time high รอบแรกนะ แล้วหลังจากนั้นพอ Bitcoin ทำ all time high Cardano ก็ ADA ก็ย่อลงมานิดหน่อยแล้วก็ทำ all time high ตามนะ ประมาณ เดือน ถัดมาประมาณอีกเดือนหนึ่งนะครับ โอเค นั่นก็โชว์ให้เห็นนะ ก็โชว์ให้เห็น เป็นข้อมูลเฉยๆนะว่า หลังจากที่ Bitcoin ทำ all time high เนี่ยก็ถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตก็อาจจะสรุปได้ว่า ตัว altcoin นะก็จะใช้เวลาประมาณเดือน เดือนนิดๆหลังจากที่ Bitcoin ทำ all time high นะก็จะตามตัว altcoin ก็จะทำ all time high ตามลงมาตามมานะครับ ซึ่ง มันก็จะไล่เรียงไปตาม market cap นะ market cap ของแต่ละ altcoin นะแต่ว่าก็อาจจะไม่เป๊ะๆเลย แต่ว่าผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย altcoin จะทำ all time high หลังตัว Bitcoin นะครับหลังตัว Bitcoin เสมอครับ โอเค นั่นก็คงเป็นข้อมูลที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับก็คิดว่าคง พอจะเป็นประโยชน์บ้างนะสำหรับคนที่อยากจะรู้cycle ของ Bitcoin ว่ามีความสัมพันธ์กับตัว altcoin ยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ